สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ครับ <coughs> สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ทางช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์นะ ไม่มีไลน์แอดให้ดูเพื่อความบันเทิงเนาะนะครับ และก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วย เพราะว่าตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขมงคลนะครับ ไม่มีการโฆษณาลิงก์ไม่มีการโฆษณาเว็บไซต์ไม่มีการขายหวยใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ นะ นี่คือการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยประจำวันที่ แปด เรามาดูที่เจ็ดครับผล เขียนผลก่อน ออกอะไรออกแต่ตัวเดิมเหมือนเมื่อวานหกเจ็ด มันจะมีตองสักวันไหมผมว่า เนี่ยศูนย์สี่นะเห็นไหม ในโพสต์ชุมชนนะครับผมให้สอง นะครับ ไม่มีแปดสองครับ ผมจำได้ นะครับแต่ตัวเด่นตัวเดียวก็คือเลขสองในโพสต์ชุมชนเนี่ยผมจะพิมพ์ตัวเดียว นะฮะ ก็คือเลขสอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง สามและสอง เจ็ดมันออกสอง แปดกับสอง ศูนย์ นะครับ มาดูในนี้ครับ ห้าโมง สี่ สี่ สาม ศูนย์ สี่ ห้าโมงเนี่ยครับ เห็นไหมผมว่าแล้วจะมีเลขพี่น้องเห็นไหมครับ อืม เห็นไหมหายไปทีละตัวสามตัวไม่เข้าครับแต่ขาดไปทีละตัวดู หกโมงเนี่ยสาม แปด สี่ ศูนย์ สี่ สี่อีกแล้วเห็นไหมครับ แปดนะฮะเนี่ย แต่ไม่มีแปดสี่ ผมเลือกไปเอาแปดเจ็ดกับแปดเก้าเพราะผมกันพี่น้องผมคิดว่าพี่น้องจะมานะเห็นไหมสามแปดสี่เห็นไหมไม่แต่สองแปดสี่ เนี่ย อืมสองสามสี่ หนึ่งทุ่มนะครับ ศูนย์ศูนย์สองแปดสองนี่สองก็ได้มาตัวเนี้ย แปดสองเนี่ยมีอยู่แล้วครับ ไม่มีเฉพาะเลขเจ็ดในนี้ อืม เขียนตัวแรกก่อนเลย ผมคิดว่าศูนย์ครับ ศูนย์ตั้งไว้ก่อน <coughs> แปด <coughs> อืม เจ็ดอีกผมคิดว่าน่าจะมีเจ็ดนะ พี่น้องครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด แปดเก้า แปดเจ็ด แปดสอง สองหนึ่ง สองศูนย์ สองสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ ผมอยากให้มาตองจังเลยหลาย หลายวันและออกลักษณะแบบนี้ ระวังตองดีๆนะ ตองกับเบิ้ลอะไรประมาณนี้ เหมือนกับกำลังเลขมัน มันเกาะ เกาะกลุ่มกันนะ ออกจากตัวเดิมๆเห็นไหม เปี้ยงตองออกมาแล้วเนาะ นี่คือพี่น้องทาง เวียดนามนะครับเพราะว่าไม่ใช่ของไทยนะนะครับ แล้วก็ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ยกเว้นจะได้รับอนุญาตจาก พนักงานเจ้าหน้าที่เออนะ สี่แปดสอง สี่เจ็ดสองเหมือนเดิม ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดเจ็ดหาดิ นะ พบเจอกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ